สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำเหรียญที่ มีราคานะครับแล้วก็จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ ให้ราคาแพงกว่าปกติอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของนะครับการซื้อขายนะครับขอแนะนำสักข้อหนึ่งก็แล้วกัน นะครับหลายๆท่านนั้นก็อาจจะดูมาหลายข้อมูลนะครับแล้วก็ หลายที่หลายทางพอสมควรบางครั้งก็ดูใน Facebook TikTok นะครับหรือว่านี่ครับในส่วนของ YouTube ก็จริงนะครับหลายๆคนนั้นสอบถามเข้ามาและก็ส่งภาพมาประเมินราคาในส่วนของเหรียญ นะครับที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้จำนวนมากนะครับ และบางท่านนั้นก็ไปเจอในส่วนของมิจฉาชีพนะครับมีการทำใบรับรองในการซื้อขายนะครับทำให้เสียเงินเสียทองนั้นจำนวนมากนะครับจนเกิดความสับสนนะครับว่า มีช่องไหนซื้อจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทาง Siam Channel ของเรานะครับในการประกาศรับซื้อเหรียญนั้นนะครับ ไม่มีการทำใบรับรองใดๆในการซื้อขายนะครับ กฎข้อเดียวของเราก็คือนะครับให้เพื่อนๆเปิดใจให้กว้างนะครับ นะฮะตั้งใจฟังรายละเอียดและก็ข้อมูลดีๆก่อน นะครับก่อนส่งประเมินราคานะครับถ้าท่านมีท่านก็ได้ตังค์อย่างแน่นอนนะครับในหัวข้อของเราวันนี้นะครับจะพาทุกคนเก็บมากรวยมากมีมากนั้นหาเงินแสนง่ายๆจากเหรียญเล็กๆนะครับเหรียญนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับเราจะเริ่มในเรื่องของการบรรยายให้ทุกคนฟังเลยก็แล้วกันนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญเก่าๆนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆนะฮะที่เลิกผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี 39 นะครับ เหรียญนี้ด้านหน้านั้นจะเป็นนะครับในส่วนของ ภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะมีพระนามของพระองค์ท่านกำกับอยู่ เป็นเหรียญที่นะครับถือว่าผลิตออกมา กรณีพิเศษนะครับเป็นงานเฉลิมฉลองนะครับงานเฉลิมฉลองเนี่ยนะครับก็ให้ท่านสังเกตที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตราแบบนี้ นะครับตรานี้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับเนื่องจากในงาน ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปี กาญจนาภิเษกนะครับ9 มิถุนายน 2539 นะครับเหรียญวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญ เรียกว่าเหรียญ50 สตางค์นะครับซึ่ง จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับบางคนก็นะครับอาจจะไปเจอเนื้อทองขออภัยครับเป็นเนื้อเงินนะฮะส่วนเนื้อเงินเนี่ยนะครับในส่วนของเหรียญทั่วไปเนี่ยก็มีการเล่นหาอยู่นะครับ ใครที่เจอ50 สตางค์เนื้อเงินก็นะครับสามารถนะครับ ส่งมาประเมินราคากับอาจารย์สยามได้ยินดีรับซื้อนะครับ ในส่วนของเหรียญนี้นะครับบางท่านก็อาจจะเก็บในกระปุกไว้เยอะๆนะครับในกระปุกออมสินอะไรต่างๆแต่ไม่เคยสังเกตสังการกันเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยนะครับมีในรูปแบบของการเล่นหากันอยู่นะครับ เราจะเริ่มประเมินราคากันตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับในส่วนของเหรียญนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับดูก่อนใช้นะครับก่อนอื่นก็ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝาก FC อันเป็นที่รักยิ่งของอาจารย์สยามแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับ ว่านะครับแบบที่มีราคาไม่มีราคานั้นเป็นอย่างไรนะครับผมจะให้ดูตัวอย่างทั้ง2เหรียญนะครับ2เหรียญนี้ขายได้หมดนะยืนยันว่า2เหรียญนี้ขายได้หมดนะครับแต่จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ2เหรียญนี้เหรียญนี้จะถูกกว่าเหรียญ ในส่วนของเหรียญนี้จะแพงกว่านะครับโดยที่นะครับถ้าดูด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่ว่านักสะสมเขามีจุดข้อให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับด้านหน้าก็เป็นเหมือนกันแต่มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ถามว่านะครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเยอะไหมเยอะมากๆนะครับขายได้ทุกเหรียญไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นหาเงินแสนในคลิปนี้ง่ายๆนะครับเอาดูแล้วกันเอาเหรียญแรกก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับดูดีๆนะครับเหรียญนี้ก็เริ่มประเมินราคาหลักร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับกาญจนาภิเษกนี่ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับที่ท่านต้องดูนะครับคือลักษณะของเหรียญนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับเวลาเราหมุนเหรียญนี่หน้าและหลังจะหันขึ้นนะครับแต่ว่าเหรียญนี้จะมีความต่างนะครับเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับจะมีความพิเศษนะครับก็คือนะครับในส่วนของด้านก้อยนี่นะครับหรือว่าตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นี่จะมาทางขวางแบบนี้ลองดูนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับแบบนี้นี่ก็เริ่มประเมินราคากันได้หลักร้อยแล้วนะครับก็ส่งมาขายได้นะครับในส่วนของเหรียญที่มีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆนะนี่อย่างนี้ก็ขายได้แล้วถ้าเอาไปใช้ก็50สตางค์นะฮะถ้ามาขายที่นี่ก็หลักร้อยได้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับในส่วนของเหรียญถัดมาเนี่ยนะครับเหรียญนี้จะแพงกว่าปกติถ้าใครมีแบบนี้เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับหาเงินแสนได้แบบสบายๆเลยนะครับเหรียญนี้นะ จะมีความพิเศษนะครับเหรียญนี้พิเศษกว่าเหรียญนี้นะครับถ้าท่านดูดีๆนะครับสังเกตดูนะครับ จะมีความพิเศษอย่างไรนะครับดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จับให้ดูเห็นไหมครับเหรียญนี้จะกลับแบบตรงเลยนะครับเห็นไหมฮะกลับแบบตรงเลยเห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าตรงเป๊ะอย่างนี้ราคาจะดีกว่า การประเมินราคาเนี่ยก็เป็นหลักสากลนะครับก็คือของนักสะสมเขาจะประเมินในเรื่องของความตรงเนี่ยนะฮะตรงเนี่ยตรงเวลาแบบหมุนมานี่ซึ่งลักษณะแบบนี้แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญปกตินะครับ ไม่ใช่เหรียญกาญจนาเหรียญกาญจนานี้หน้าและหลังจะหันขึ้นนะ จะหันขึ้นนะฮะลองหมุนเหรียญดูจะหันขึ้นไปทางเดียวกันก้อยกับหัวนี่นะครับ ส่วนเหรียญที่หันขึ้นนั้นเราไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ถ้ากลับลงมาแบบนี้เนี่ยเรารับซื้อให้จำนวนมากนะครับถ้าใครมีมากก็รวยมากนะครับก็ดีกว่านะครับที่เพื่อนๆนั้นจะนะครับเอาไปใช้ โดยที่ไม่รู้ว่าเหรียญนี้มีราคามากกว่า50สตางค์นะครับถ้าไปขาย ในกลุ่มนักสะสมนี่ก็มีราคาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางเรานี่รับซื้อง่ายกว่านะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับเป็น ID Line ของอาจารย์สยามนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปหน่อยนะครับให้เป็นความรู้นะฮะเผื่อไปเจอญาติพี่น้องของเรานะครับท่านที่ ชอบสะสมเหรียญหรือว่าเก็บเหรียญ50สตางค์กาญจนาภิเษกไว้เยอะๆหมุนมาแล้วหัวกลับอย่างนี้ก็มีราคาแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็มี500ให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับฝากแชร์ออกไปเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับช่องทางติดต่อที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งคั่งร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์นะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่นะครับเม้นอย่างสุภาพในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปและร่วมสนับสนุนเราซึ่งเป็นช่องที่ซื้อจริงนะครับมีคุณภาพได้รับมาตรฐานจากนะครับYouTube นะครับได้รับรางวัล Award นะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้ว่า Siam Channel นะครับไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขายครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ